ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Toyota Mighty-x นะคะ เครื่องยนต์ 2L 2.5 นะคะ พวงมาลัยค่ะธรรมดานะคะทุกท่านเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทค่ะทุกท่าน รถสภาพสมบูรณ์นะคะ แอร์เย็นค่ะขับทางไกลได้สบายค่ะ 79,000 บาทนะคะทุกท่าน เจ้าของก็เรียกได้ว่าเก็บงานมาเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ภายในมีตำหนินิดนึงนะคะ เบาะขาดทุกท่านกระจกเป็นมือหมุนนะคะคันนี้ สนใจติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดดูรถได้ที่ถนนหทัยราษฎร์ซอย 39 มีนบุรีนะคะทุกท่าน ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจนะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายด้วยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ